ถ้ำที่ลึกที่สุดในโลก ณ ปี สองพันยี่สิบสี่ คือ ถ้ำ Veryovkina อยู่ในภูเขาคอเคซัสประเทศจอร์เจีย ข้อมูลทั่วไปของถ้ำเวียร์ยอฟกินา โดยตัวถ้ำมีความลึกประมาณ สองพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด เมตร หรือ เจ็ดพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด ฟุต มีสถานที่ตั้งอยู่แถบภูเขาคอเคซัส ตะวันตก อับคาเซีย ในประเทศจอร์เจีย มีการค้นพบครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด โดยทีมสำรวจถ้ำของโซเวียต ประเภทของถ้ำเวียร์ยอฟกินา มักจะเรียกกันว่า ถ้ำหินปูน karst cave ลักษณะทางกายภาพของถ้ำเวียร์ยอฟกินา ในถ้ำมีลักษณะเป็นช่องทางลึกแนวดิ่ง มีห้องและทางเดินใต้ดินที่ซับซ้อน ในถ้ำมีอุณหภูมิอยู่ในช่วงประมาณ สองถึงเจ็ด องศาเซลเซียส ขึ้นอยู่กับความลึกและส่วนของถ้ำ มีความซับซ้อนในเรื่องของระบบทางเดินและมีห้องใต้ดินหลายชั้น ที่มีทั้งส่วนที่เป็นช่องแคบและห้องกว้าง การสำรวจมีความยากลำบาก ซึ่งการสำรวจถ้ำเวียร์ยอฟกินา เป็นงานที่ท้าทายมาก เนื่องจากมีความลึกที่มาก และสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อน ต้องมีเทคนิคการสำรวจขั้นสูง และอุปกรณ์พิเศษต่างๆ เช่น เชือกและอุปกรณ์โรยตัว การสำรวจครั้งล่าสุดเป็นทีมสำรวจชาวรัสเซีย ได้สำรวจและบันทึกความลึกของถ้ำไว้ในปี สองพันสิบแปด ซึ่งทำให้ถ้ำเวียร์ยอฟกินา ถูกยืนยันว่าเป็นถ้ำที่ลึกที่สุดในโลก การเข้าถึงถ้ำเวียร์ยอฟกินา เรียกได้ว่าเข้าถึงได้ยาก ต้องใช้เทคนิคการปีนเขาและการเดินป่าในพื้นที่ของภูเขาคอเคซัส มีข้อควรระวังสำหรับผู้ที่ต้องการสำรวจถ้ำเวียร์ยอฟกินา อาจต้องมีประสบการณ์และอุปกรณ์ที่ครบครัน เนื่องจากสภาพแวดล้อมที่อันตราย ชื่อถ้ำเวียร์ยอฟกินา ตั้งชื่อตาม อเล็กซานเดอร์ เวียร์ยอฟกิน นักสำรวจถ้ำโซเวียตที่มีบทบาทสำคัญในการสำรวจถ้ำในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องการสำรวจ มีการสำรวจครั้งสำคัญเกิดขึ้น เป็นการสำรวจในช่วงปี สองพัน ถึง สองพันสิบแปด โดยทีมสำรวจถ้ำจากรัสเซียและยุโรป จนกระทั่งมีการสำรวจที่ทำให้ถ้ำได้รับการยืนยันว่าลึกที่สุดในโลกในปี สองพันสิบแปด โดยทีมสำรวจชาวรัสเซียที่ใช้เวลาในการสำรวจหลายปีและอุปกรณ์สำรวจที่ทันสมัย มีการวาดแผนที่อย่างละเอียดโดยนักสำรวจเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเดินทางภายในถ้ำ สิ่งที่น่าสนใจภายในถ้ำ หนึ่ง ห้องต่างๆ ซึ่งในถ้ำมีห้องหลายห้องที่กว้างขวาง และมีการสะสมของแร่ธาตุที่สวยงาม สอง รูปแบบทางธรณีวิทยา มีการก่อตัวของหินและแร่ธาตุในรูปแบบต่างๆที่น่าทึ่ง สาม ระบบทางน้ำใต้ดิน มีแม่น้ำใต้ดิน และการก่อตัวของหินที่เกี่ยวข้องกับระบบน้ำใต้ดิน โดยทั้งหมดแล้ว ถ้ำเวียยอบกินา ถือเป็นสถานที่ท้าทายและน่าสนใจสำหรับนักสำรวจถ้ำ รวมถึงนักวิทยาศาสตร์ที่ศึกษาทางธรณีวิทยาและระบบต่างๆเกี่ยวกับใต้ดิน เนื่องจากถ้ำเวียยอบกินา มีลักษณะทางกายภาพที่ซับซ้อน มีความลึกที่ไม่ธรรมดา และดูลึกลับน่าค้นหา ขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ ฝากกดติดตามและแชร์คลิปของเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ